โคมไฟแว่นขยายพับได้ แว่นขยายตั้งโต๊ะ 8x มีไฟ LED 3 โหมด แหล่งจ่ายไฟ USB พร้อมฐาน รายละเอียดสินค้า เลนส์กระจกจริง 8 เท่า เลนส์กำลังขยายสูงสุด 8 เท่าขนาด 10 เซนติเมตร ทำจากแก้วออปติคัลที่ปราศจากความคลาดเคลื่อน ให้มุมมองที่ชัดเจนและให้กำลังขยายรายละเอียดที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่เวียนหัวเมื่อมองสิ่งของชิ้นเล็กๆ เป็นเวลานาน ปกป้องดวงตาและลดอาการเมื่อยล้า เหมาะสำหรับอ่านหนังสือพิมพ์ และหนังสือ เย็บผ้า ปักครอสติช โครเชต์ หรืองานฝีมือและงานอดิเรกอื่นๆ การออกแบบที่ยืดหยุ่นแบบ 2 in 1 เป็นทั้งไฟตั้งโต๊ะและไฟคลิปออน สามารถใช้ฐานถ่วงน้ำหนักเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะได้ หรือใช้คลิปหนีบโลหะเพื่อติดตั้งบนพื้นผิวเรียบความหนาสูงสุด 5 เซนติเมตร มีพื้นที่วางมือสำหรับคนที่ต้องเน้นงานละเอียด เหมาะสำหรับช่างซ่อม ช่างเสริมสวย ศิลปิน นักสะสมเหรียญ สถาปนิก ประติมากร และอื่นๆ ตัวเลือกแสงเพิ่มเติม ไฟแว่นขยายที่อัปเกรดแล้วมีโหมด 3 สี และการปรับแสงแบบไม่มีระดับ เมื่อเปรียบเทียบกับแว่นขยายตัวอื่น แว่นขยายนี้สร้างตัวเลือกแสงเพิ่มเติมเพื่อตอบสนองความต้องการในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ให้แสงที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเย็บผ้า งานเย็บปักถักร้อย ระบายสี จิ๊กซอว์ โมเดล แกะสลัก ทำเล็บ เครื่องประดับและอื่นๆ ผู้ช่วยที่ดีที่สุดสำหรับงานระยะใกล้ ไฟ LED พร้อมดีไซน์วงแหวน ให้แสงที่สม่ำเสมอ นุ่มนวล และให้แสงสว่างขนาดใหญ่ เลนส์ใสเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่มีสายตาเลือนรางหรือตาพร่ามัว และผู้ที่ต้องการโฟกัสใกล้อย่างต่อเนื่อง บริการที่เกี่ยวข้อง การรับประกัน รับประกันในระบบกรณีสินค้าชำรุดเสียหายจากทางร้านเท่านั้น หากสินค้าชำรุดห้ามกดรับสินค้า ส่งวิดีโอและภาพหลักฐานให้แอดมินทางแชทได้เลย คลังสินค้าและออฟฟิศอยู่กรุงเทพมหานคร เวลาทำการร้านทุกวันตั้งแต่ 9.00 ถึง 18.00 ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าร้านเรา รบกวนลูกค้ากดรีวิว 5 ดาว เป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ